กลางดึกที่เงียบสงัด เจ้าโชค สุนัขพันทางสีน้ำตาล ที่มีปานดำตรงลิ้น กลับส่งเสียงเห่ากรรโชกใส่พื้นห้องครัวอย่างบ้าคลั่ง จนขนหัวลุกไปทั้งบ้าน ผมพยายามลากมันออกไป แต่มันกลับแยกเขี้ยว แล้วเริ่มขุดพื้นกระเบื้องจนเล็บแตกเลือดซิบ สายตาของมันจ้องเขม็งลงไปใต้ดิน เหมือนเห็นวิญญาณร้ายที่สิงสู่อยู่เบื้องล่าง ความกลัวเข้าครอบงำจนผมเกือบจะย้ายบ้านหนี เพราะทุกคืนจะมีเสียง กึก กึก ดังสะท้อนขึ้นมาใต้ฝ่าเท้าอย่างน่าสยดสยอง แต่แล้วในคืนที่ฝนตกหนัก เจ้าโชคมุดลงไปในโพรงดินที่มันแอบซุ่มขุดไว้ใต้ถุนบ้านอยู่นานสองนาน ก่อนจะคลานกลับขึ้นมา พร้อมกับคาบวัตถุโลหะชิ้นหนึ่งมาวางแทบเท้าผม แสงไฟสลัวเผยให้เห็นไขควงเปื้อนดินที่ยังมีรอยนิ้วมือคนติดอยู่ ทันใดนั้นเสียงขุดจากข้างล่างก็ดังสนั่นขึ้นชัดเจนจนใจแทบวาย มันไม่ใช่ผีอย่างที่ทุกคนคิด แต่มันคือขบวนการโจรมืออาชีพที่กำลังขุดอุโมงค์ลัดจากตึกร้างข้างบ้าน เพื่อเข้ามาปล้นเซฟในห้องนอนของผมโดยตรง แววตาที่จริงจังของเจ้าโชคในวินาทีนั้น คือคำเตือนภัยสุดท้ายก่อนที่ความตายจะมาถึงตัว ถ้าไม่ได้สัญชาตญาณสุดยอดของหมาแสนรู้ตัวนี้ ผมคงถูกปล้นหมดตัว หรืออาจมีโอกาสได้ลืมตาตื่นขึ้นมาอีกเลย ใครจะไปคิดว่าหมาที่คนทั้งซอยตราหน้าว่าเห่าผี แท้จริงคือฮีโร่ที่ช่วยชีวิตคนทั้งบ้านไว้ได้อย่างหวุดหวิดที่สุด